อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นการตอบกระแสดราม่านะก่อนหน้านี้ที่มีดราม่าน้องนนกุลนะฮะที่ไปออกงานคู่กับน้องไบร์ทรพีพงศ์เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่นะ
อืม
แล้วนนกุลก็พูดในกลางวงสัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกให้ตอบเรื่องส่วนตัวเพราะว่ามางานคู่
งานคู่ก็ต้องตอบเรื่องคู่คู่งานนี้บอกเลยว่าแต่ว่าหลังจากที่เป็นเรื่องราวว่าไม่ขออนุญาตตอบเรื่องส่วนตัวในงานคู่นนกุลก็ออกมาสัมภาษณ์เดี่ยวส่วนตัวเช่นเดียวกันและสำคัญกว่านั้นคือเราเพิ่งไปเจอไบรท์มาให้ไบรท์ตอบดีกว่าว่าเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดซีเรียสไหมหรือว่าอย่างไรถามจากปากเจ้าตัวไบรท์รพีพงศ์เชิญค่ะ
ถามไบรท์ครับ
เห็นข่าวบ้างอยู่แล้วครับผมจริงๆไปคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอย่างแบบพี่ๆก็เป็นสื่อแบบเป็นพวกนักข่าวเป็นแบบสื่อมวลชนอย่างเงี้ยครับก็มีข่าวที่ต้องการจะรู้หรือว่าเป็นนนท์เขาอ่ะมีอะไรอยู่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของแต่ละฝั่งครับอันนี้ก็เป็นฝั่งของนักข่าวนี่ก็เป็นฝั่งของนนท์ไปรู้สึกว่าไปโอเคมากๆเลยครับรู้สึกว่า ไม่อยากให้ดราม่ากันเนาะแต่เราก็เข้าใจในเรื่องของแบบบางคนก็เป็นห่วงเราหรือว่าบางคนก็ อย่างที่บอกครับเป็นห่วงเราแต่ว่าไบร์ทบอกได้เลยว่าไบร์ทโอเคมากๆครับเราไบร์ทก็เข้าใจกับทุกๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรื่องก็ได้มีส่งกำลังใจไปให้ นนท์เหมือนกันใช่ไหม
อ๋อยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเท่าไหร่เลยครับเราทำงานกันด้วยความสบายใจดีกว่าครับอย่าแบบไป เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของทางนนท์ด้วยเราก็แบบไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวข้องหรืออะไรมากขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลส่วนตัวของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ ไบร์ทคุยกับนนท์ไปตั้งนานแล้วว่าเราไม่ได้คือเราเป็นแบบเหมือนเพื่อนกันอะเราทำงานเหมือนเพื่อนกันใช่ครับไบร์ทรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนมากกว่าเพราะว่าคนต่างคนก็ต่างมุมมองวันนี้1 ชั่วโมงตอนนี้กับอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยบางคนอาจจะแบบพอไปเจอสิ่งใหม่มาอาจจะแบบความคิดเปลี่ยนก็ได้ไบร์ทรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนมากๆเลยครับแล้วก็ ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเยอะครับ
พี่เข้าใจน้องไบรท์อธิบายทั้งหมดและสำคัญคือเข้าใจนนกุลด้วย
ใช่
จริงๆเคยพูดเรื่องนี้แล้วว่าเป็นเรื่องราวของการให้เกียรติเราไปงานคู่เราก็ไปคู่ด้วยกันส่วนเรื่องราวการตอบส่วนตัวน่ะสำเดี่ยวสำไมก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้นั้นโปรดเข้าใจและสำคัญกว่านั้นคือไม่ดราม่าดีกว่ามันนิดเดียวเอง
ครับ ใช่ตอนนั้นมันสัมภาษณ์คู่ด้วยเนาะเป็นงานคู่นะฮะอ้าวก็
ใช่แล้วค่ะ ครับ
แยกกันเป็นวาระวาระไปคุณผู้ชม
อืม